โอ้โห ดาราคนนี้เจ้าชู้ไม่เบาเลยนะเธอ เล่นควงผู้ชายไม่ซ้ำหน้ากันเลย ทำไมไม่เอาเราไปควงบ้างนะ
ทำไมเธออิจฉาเขาหรือไง
<laughs>
ดูนี่ดีกว่า
นี่แพรว เธอไม่ต้องขยันให้มากนักหรอก เนี่ยดูอย่างคนอื่นสิ วันๆไม่ต้องทำอะไรก็มีคนเลี้ยง สบายจะตายไป นี่ดูซะนี่ อ้าวแป๊ก ดูรูปดาราคนนี้หน่อยดูแล้วก็ปงๆไว้บ้าง เราไม่สวยเหมือนเขา
สวยดีชอบเนี่ย
เอา ขอดูหน่อย
เอามามั่งแบ่งมามั่งเลยดูยังเด็กไม่หมด
รูปนี้มืดจังนะ
มาอย่างนี้ เอ๊ะดูไปดูมาคุ้นๆหน้านะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ
รูปนี้ไปถ่ายมาเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อเมื่อวานนี่เอง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะถึงชวนเบียร์ออกมากินข้าวข้างนอกได้ธรรมดาก็เห็นไม่ว่างตลอดยุ่ง
อ้าวก็ไม่มีอะไร แบบคิดถึงอ่ะอยากเจอหน้าบ้างไม่ได้เหรอ เนี่ยนะแล้ววันนี้ก็ไม่รู้เป็นไรอ่ะ ตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็คิดถึงเบียร์แต่เช้าเลย
ถามจริง คิดถึงขนาดนั้นเชียว
เออ แล้วเมื่อวานนี้ไปถ่ายหนังเป็นไงบ้างอ่ะ
เมื่อวาน เออใช่ใช่ เมื่อวานก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนางเอกอะ งี่เง่าเลยตายให้พูดแค่คำว่าสวัสดีค่ะ เทคไปตั้ง10 กว่าเทคฉันนี่แบบไม่รู้จะพูดยังไงแบบ มันเปลืองฟิล์มอะไรพวกนี้ด้วย ไม่ดีโง่
หรอ แล้ว เขาสวยไหม
สวยเหรอ สวยแต่โง่มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมมันต้องทั้งสวยทั้งฉลาดเหมือนเธอเธอก็ทั้งสวยทั้งฉลาดดูสิ
สวยฉลาดเหรอ เอ๊ ไหน เบียร์ลองดูซิว่า ใช่คนเดียวกับที่เบียร์บอกว่าสวยแต่โง่ไหมอะคนเนี้ย
อืม
แต่แพรว่า แพรคงสวยสู้เขาไม่ได้หรอกนะ แต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า จะโง่เหมือนเขาหรือเปล่า
ก็ แพลวไม่ค่อยว่างไงใช่ไหม ทีนี้เบียร์ก็ เบื่อเซ็งทำงาน มันอารมณ์เสียอะไรพวกนี้ก็เลยหาเพื่อนไปเดินเล่น
หรอ ก็ดีนะ แค่เซ็งๆก็เลยชวนเขาไปเที่ยว รู้จักกันมานานแล้วสิ
อืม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 ไม่ใช่
สนิทกันมากเลยใช่ไหม
อืม
นี่ เบียร์กำลังจะบอกอะไรกับแพรวหรือเปล่า ให้แพรวเดาไหมล่ะ เบียร์อยากจะบอกว่า อยากให้เราเป็นเพื่อนกันเฉยๆใช่ไหม
แพลวไม่ชอบ ก็วันหลังไม่มีอีกก็ไม่ต้องทำก็ให้มันผ่านๆจบๆไปโอเค
ถ้าเบียร์อยากจะไปก็บอก แพรวก็ ไม่ได้ว่าอะไร เบียร์ก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าแพรว เกลียดคนโกหก
แพรว
น้องขอสั่งอาหารหน่อยค่ะ เอาสเต็กซี่โครงหมูที่หนึ่งค่ะ
แล้วพี่ล่ะครับ ไม่เห็นเหรอยังกินไม่หมดเลย จะสั่งอะไรอีกจะเอาอะไรอีก กันนะ นะ ดีกันนะ นะ
เออต้นอาทิตย์หน้าผมต้องไปรับรางวัลที่สิงคโปร์อะ เออ รางวัลอะไรนะ
รางวัลประกวดหนังสั้นมั้งครับ
กวดหนังสั้นเออ แล้วอย่างนี้ต้นต้องไปด้วยหรือเปล่า
อืม ไม่น่าต้องไปนะพี่ ไม่ได้รางวัลก็ไม่ต้องไปหรอกพี่
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะต้น เดี๋ยวคราวหน้าพยายามหน่อยนะ มันคิดมากเดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับ ไป
เป็นไงบ้างเบนทำข้อสอบได้หรือเปล่า
อ๋อ ก็ได้
เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปเที่ยวฉลองหลังสอบเสร็จนะมีไปด้วยกันนะ
อืม ไม่ดีกว่าค่ะ เที่ยวให้สนุกนะ มาได้ยังไง
ตั้งใจมาจำได้วันนี้เมย์สอบวันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
เนี่ยตั้งใจมาหาเดี๋ยวพาไปฉลองดีไหม
จริงเหรอ
จริงดิ
ดี เมย์ก็กำลังหิวอยู่พอดีเลย
ถ้างั้นป้อเป็นเจ้ามือนะวันนี้เงินเดือนเพิ่งออก
เหรอ
ไปไหม
ไป
ไป
เอาผ่านให้หมดเลย
ผ่านให้หมดเลยเหรอโอ้ยหนาวๆแล้วเนี่ยเอาเลยเต็มที่เต็มที่ได้เลยได้เลย
อ่ะหิวๆอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะ ซื้อเสื้อผ้าให้เราเต็มเลยอ่ะ
ก็ไม่เห็นต้องขอบคุณอะไรเลยนี่ครับก็นิดหน่อยเอง
อืม
อือฮึ
งั้นหมูไปแล้วนะคะ
อ๋อเดี๋ยวไซ
ทำไมล่ะคะ
เอ้าก็คุณบอกว่าเดี๋ยวให้ผมไปเที่ยวบ้านคุณได้ไงก็นี่ไงวันนี้เลย
วันนี้หมูยังไม่พร้อมเลยค่ะ วันหลังแล้วกันนะคะ
อืม ก็วันนี้แหละผมว่างแล้ว นะวันนี้นะ
โธ่เบียร์คะ วันหลังละกันนะคะเดี๋ยววันหลังอะนะหนูจะทำอาหารอร่อยๆไว้ต้อนรับเบียร์ด้วยเนี่ยฝนตกแล้วด้วยอะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
หมู ขอผมเข้าไปหลบฝนหน่อยได้ไหม เนี่ยฝนตกแล้วด้วย
หมู ใครกันเนี่ย
อ๋อเพื่อนนะคะพอดีไปถ่ายละครมาเขาก็แวะมาส่งอะค่ะ
แล้วบ้านคุณอยู่ไหนล่ะ
บ้านผมเหรอครับ บ้านผมก็ อยู่ใกล้ๆห้องคุณเนี่ยครับ
ฮัลโหล
อ้าวต้นไม่ได้ออกไปข้างนอกเหรอทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อเพิ่งสระผมเสร็จ
เอองั้นเดี๋ยวเราออกไปทานข้าวข้างนอกกันมา
ได้ ยังไงเดี๋ยว ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อมีโทรมือถือเหรอ
อืมจะมาแอบดูซิว่าต้นพาใครมาอยู่ด้วยหรือเปล่า
เชิญเลย ดูได้เลย
บ้านต้นเป็นแบบนี้เหรอ
อือหือ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ต้องขอเปลี่ยนชุดก่อน
อืม เออต้นเดี๋ยว มีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอีกละ
ทางบริษัทเนี่ยตกลงกับอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะแล้วพ่อก็ตกลงให้เจ๊ไปคุยรายละเอียดที่นู่นน่ะ
อ๋อก็ดีนะ นี่พ่อเจสบอกนี่มันต้องไป2 ปีไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่นะสิ ต้นอยากไปด้วยกันไหม
ไปได้ไง
ก็เจ๊คุยกับพ่อไว้แล้วอ่ะยังไงก็ต้องไปอีกคนนึงอ่ะ
ต้นไปไม่ได้หรอก ต้นไม่มีปัญญาจะไป ต้นเพิ่งทำหนังสั้นเองยังไม่ได้รับรางวัลหรืออะไรเลย
ยังติดใจเรื่องนั้นเหรอ ก็ถ้าต้นคิดว่าต้นไม่มีปัญญานะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาโอกาสดีแล้วอ่ะ ต้นก็น่าจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะ
แต่มันต้อง2 ปีเนี่ย
ก็ต้อง2 ปีแน่ แต่ถ้าต้นไม่ไปอ่ะ เราจะไม่เจอกันตั้ง2 ปีนะ ต้นไม่คิดถึงเจสเหรอ
ต้นกลัวว่าเจสจะ ทนต้นไม่ไหวมากกว่า
น่ะนะ ไปด้วยกันเถอะ เดี๋ยวเจสจัดการให้
ไป ทานข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่
โอเค โอเค